สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ และตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปท่องเที่ยวเกาะกูดจังหวัดตราดครับ แต่วันนี้จะเดินทางไปพักแรมที่จังหวัดจันทบุรีก่อนครับ แล้วก็เดินทางต่อในช่วงเช้าไปจังหวัดตราดนะครับ เพราะว่าระยะทางจากขอนแก่นไปตราดค่อนข้างไกลครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ
ผมออกเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา และก็ใช้เส้นปักธงชัยสู่อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่จังหวัดสระแก้ว แล้วก็ตรงดิ่งเข้าจังหวัดจันทบุรีเลยครับ เมื่อเดินทางถึงจันทบุรีผมก็ได้แวะซื้อของที่โรบินสัน แล้วก็ทานข้าวที่หน้าโรบินสันจันทบุรีครับ หลังจากทานข้าวเย็นเรียบร้อยก็เข้าที่พักกันครับ โรงแรมฮอปอินจันทบุรีราคา เจ็ดร้อย บาท ตื่นเช้าเราก็พร้อมออกเดินทางไปที่เมืองตราดกันเลยครับ หลังจากที่เดินทางได้สักพักก็มาถึงที่ออฟฟิศของบุญสิริเฟอร์รี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่จุดจำหน่ายตั๋ว เราก็ทำการแลกตั๋วที่เราได้ book มา เราจะได้ทั้งตั๋วขาไปและขากลับ ทำการฝากรถวันละ ห้าสิบ บาทให้เรียบร้อย กรณีไป สาม วัน สอง คืนจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นั่งรอไม่นาน ก็จะพาเราไปขึ้นเรือกันครับ หลังจากที่มาถึงเรือเราก็ทำการจับจองหาที่นั่งได้เลยครับ ในชั้นหนึ่งและชั้นสองก็จะมีห้องแอร์ หรือใครชอบตากอากาศก็ไปชั้นสองโซนด้านหลังและชั้นสามได้ครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆเราก็มาถึงที่เกาะกูดกันแล้วครับ ที่อ่าวสลัด หลังจากที่ได้รับกระเป๋าเราก็เดินออกไปที่ถนนเพื่อขึ้นสองแถวไปยังที่พักของเราครับ สองแถวนี้เป็นบริการของเรือเฟอร์รี่นะครับ พักที่ไหนก็ขึ้นสองแถวคันนั้นครับ คันที่ผมขึ้นก็จะมีเพื่อนร่วมเดินทางไปยังที่พักจามเฮาส์เต็มคันรถเลยครับ ไม่กี่อึดใจบนสองแถวเราก็ได้มาถึงที่พักของเราแล้วครับ จามเฮาส์ หลังจากนั้นเราก็ทำการไปเช็คอินให้เรียบร้อย
และตอนนี้กำลังรอการ เช็คอินเข้าที่พักอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศครั้งแรกของเกาะกูดครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไรเที่ยวบ้าง บรรยากาศห้องจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
หลังจากที่รอการบริการของพนักงานก็ได้น้ำมะตูมเย็นชื่นใจเป็น welcome drink ครับ ผมมีการอัปเกรดห้องเล็กน้อยก็เลยต้องมีการรอหน่อยครับ จึงเดินลงไปทานข้าวที่ห้องอาหารของโรงแรม และเมนูที่ผมทานก็เป็นผัดไทยกุ้งสด แล้วก็ไก่ย่างจามเฮาส์ซึ่งเป็น signature ของทางโรงแรมครับ
นี่เป็นทะเลหน้าที่พักครับ
หลังจากที่ทานข้าวและเดินเล่นจนย่อยเราก็ได้เวลาเข้าห้องพักกันแล้วครับ เข้ามาก็จะเจอโซนของห้องน้ำ ส่วนห้องอาบน้ำนั้นก็จะมีไฮไลท์ที่สามารถมีประตูเปิดชมวิวทะลุผ่านเตียงไปได้ครับ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีตู้เก็บของ มีตู้เซฟ มีไดร์เป่าผม มีกระเป๋าเอาไว้สำหรับไปเดินชายหาด และอาหารเครื่องดื่มที่อยู่ในห้องสามารถทานได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่เสียค่าบริการเพิ่ม ส่วนเตียงจัดวางอยู่ตรงกลางห้อง มีทีวีให้ และไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือบริเวณระเบียงครับ จะมีเก้าอี้สองตัว มีอ่างจากุซซี่ให้ครับ และวิวก็จะเป็นแบบนี้เลย
ไอ้ยา นี่เป็นทางออกของที่พักนะครับ ในสภาพ
หลังจากที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่พักเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เช่ามอไซค์และขับออกไปที่อ่าวพร้าว หรือเรดซีรีสอร์ทอีกฝั่งหนึ่งครับ ห่างไปประมาณ เจ็ดถึงแปด โล เพื่อที่จะไปเจอเพื่อนที่มาพักที่เรดซีรีสอร์ทและไปดูบรรยากาศทะเลที่อ่าวพร้าวกันครับ หลังจากได้รูปที่อ่าวพร้าวเรียบร้อยก็เดินทางเปลี่ยนไปที่อ่าวบางเบ้า หรือมังกี้บาร์ครับ เพราะว่าเราได้จองโต๊ะเพื่อจะชมพระอาทิตย์ตกดินที่บาร์แห่งนี้ครับ เช้าวันที่สองครับ เราลงมาทานอาหารเช้าของโรงแรมกันครับ อาหารเช้าของโรงแรมก็มีให้เลือกหลากหลายเลยครับ ทั้งผลไม้ ไข่ดาว ไข่เจียว สลัด น้ำผลไม้ ขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ ข้าวต้ม อาหารไทย ประเภทผัด ประเภทแกงต่างๆ มีให้เลือกอย่างครบครันเลยครับ
เช้าวันที่สองหลังจาก ทานอาหารเช้าแล้วเดี๋ยวเดินลงไปเล่นทะเลหน้าที่พักนะครับ
เมื่อแช่น้ำที่หน้าห้องพักเรียบร้อย เดี๋ยวจะเดินทางไปกินนุชชี่ซีฟู้ดกันต่อเลยครับ
ระหว่างทางที่จะไปนุชชี่ซีฟู้ดนะครับนี่ก็คือเป็น จุดชมวิว จุดชมหมู่บ้านของอ่าวใหญ่ครับ ก็จอดแวะถ่ายรูปเล่นกันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะลงไปนุชชี่ซีฟู้ดครับ คือตอนนี้อยู่ที่นุชชี่ซีฟู้ดครับ บรรยากาศก็เป็นหมู่บ้านแล้วก็ เหมือนต่อเติมเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็บรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบนี้ กุ้งซอสมะขาม ข้าวผัดปูไซส์เอส เชลย่างเนย หมึกทอดกระเทียม เดี๋ยวเราจะไปที่กะทิคาเฟ่กันครับ จุดหมายต่อไปหลังจากที่ทานข้าวอิ่มแล้ว ขับข้ามมาอีกประมาณ สิบห้า กิโลครับ ใช้เวลา สามสิบ นาที ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งคือผ่านสถานีตำรวจโรงพยาบาลเกาะกูด
ขับรถตามป้ายชานตารีสอร์ทมาเรื่อยๆ เดินทะลุเข้าไปหลังโรงแรม จะเจอกะทิคาเฟ่ครับ
เกือบจะถึงแล้วครับ กะทิคาเฟ่ ถึงแล้ว อยู่บริเวณชายหาดของ โรงแรมแห่งหนึ่ง เราต้องเดินทะลุโรงแรมมาครับ เราเลือกที่นั่งเป็นซุ้มครับ นี่มีซุ้มสามซุ้มตรงนี้ บรรยากาศตอนกลางคืนน่าจะดีไม่ใช่น้อยเลยครับ นี่
กลับจากคาเฟ่ไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรม เดี๋ยวตอนเย็นออกไปหาอะไรกินกันครับ ร้านอาหารที่เลือกฝากท้องสำหรับเย็นนี้คือร้านนุชเหลืองซีฟู้ดครับ อาหารที่สั่งคือปูผัดผงกะหรี่ ต้มยำทะเลน้ำข้น แล้วก็ปลาจาระเม็ดทอดกรอบราดซอสยำครับ
เช้าวันที่สามครับ เดี๋ยวจะได้ กลับแล้วก็เลยเดินไปเล่นหน้าทะเลอีกสักรอบหนึ่ง
สิบโมงครึ่งออกมาเช็คเอาท์เก็บกระเป๋าออกมาเรียบร้อยครับ ระหว่างนี้ก็รอสองแถวมารับเพื่อไปขึ้นเรือที่อ่าวสลัดครับผม ดื่มด่ำบรรยากาศที่พักเป็นครั้งสุดท้าย
นั่งสองแถวมาถึงท่าเรือแล้วครับอ่าวสลัด รอเรือออกครับ รอบหนึ่งเอ้ยรอบเที่ยงตรง
เวลาแห่งการท่องเที่ยวผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ เดินทางมาถึงฝั่งแล้ว รอรถมารับสักครู่ครับ
ตอนนี้คืออยู่ในเมืองตราดแล้วนะครับกำลังจะเติมน้ำมันเพื่อกลับขอนแก่นกันครับ เดี๋ยวสรุปแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับขอนแก่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ